ตรงนั้นคือกุฏิที่แม่ชีอยู่กับแม่ของแม่ชีนะคะ บรรยากาศตอนนี้ ตรงนี้จะเป็นไร่มันสำปะหลังนะคะ แต่ว่า ยังไม่ปลูก เพราะว่าเพิ่งเก็บกู้ไปล็อตหนึ่งแล้ว ล็อตใหม่เพิ่งไถ บรรยากาศโดยรอบ นี่มาเก็บถั่วนะคะ ถั่วไปตำ ถั่วที่ปลูกอยู่ในวัดนะคะ แม่ชีท่านปลูกไว้ อันนี้ไม่ได้ปลูกเองนะคะ ท่าน แม่ชีใหญ่ แม่ชีม้วยปลูก หรือใครปลูกก็ไม่รู้ แต่ปลูกก่อนที่จะมาอยู่นะคะ แม่ชีไม่ได้ปลูกเองนะคะอันนี้ท่านใช้ให้มาเก็บ ก็เลยมาเก็บ จะไปตำ ให้แม่ ก็ฉันได้ก่อนเที่ยงนะคะ ป่ามันก็ค่อนข้างรกนะคะ หญ้ามันขึ้นหน้าฝน ตอนนี้ฝนตกปล่อยๆ ยังไม่โตเต็มที่ เดี๋ยวเก็บถั่วเสร็จจะพาไปเก็บบวบนะคะ โอ้ ตรงนี้ก็มี ตำถั่ว เมนูก่อนมื้อเที่ยงนะคะ ก็ จะมี ตำถั่วกับข้าว ร้อนๆ อยู่ที่นี่ก็อุดมสมบูรณ์ดีนะคะ แต่ว่า มันก็ อาจจะรกไปหน่อยเพราะว่า ไม่มีคนมาดายหญ้าตรงนี้นะคะ มันหน้าฝนมันก็รกเป็นธรรมดา เพราะป่ามันบริเวณวัดมันกว้าง จะให้ดายหญ้าทั้งหมดก็คงไม่ไหวนะคะ ก็ทำได้เท่าที่ทำ เพราะว่ากิจกรรมในแต่ละวันก็ค่อนข้างเยอะอยู่ ก็ ทำได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะคะ ที่จริงก็มีเยอะอยู่นะ ต้องเดินหาในโพรงหญ้า ถั่ว ก็อันไหนที่มันเล็กอยู่ก็ยังไม่เก็บนะคะ เอาไว้เก็บวันหลังบ้าง เดี๋ยว วันหลังจะไม่มีถั่วตำ <laughs> วันไหนนึกอยากกินตำถั่วแล้วค่อยมาเก็บแล้วกันเนาะ อันไหนที่มันแก่แล้วก็เอาไว้ให้มันเป็นเมล็ดแห้งฝักแห้ง เอาไว้ทำพันธุ์นะคะ เอาไว้ปลูกอีกที นี่นะคะ ตอนนี้แม่ชีก็เก็บถั่ว ได้แล้วนะคะ ก็จะเดินกลับกุฏิ ก็รกหน่อยนึง ไม่เป็นไร รกแค่นี้ไม่กลัว ยังไงก็ซักผ้าเองอยู่แล้ว ว่างๆคง หาเวลามาดายหญ้าแถวนี้ คงต้องทำไปเรื่อยๆ มีเวลาก็ค่อยมาทำแล้วกัน บรรยากาศดีดี มีแต่ทุ่งนาแล้วก็ป่า ต้นไม้ใหญ่ ในวัดมีผักนี้ด้วยนะ เยอะเลย พริกก็มีนะ เก็บเอาพริกไปตำถั่วด้วย สดๆจากต้นนะคะ มะนาวก็เก็บจากหลังวัด ปลูกไว้ที่ต้นหลังวัดนะคะ มะนาว หลายๆอย่างเราสามารถปลูกกินเองได้ โดยที่ไม่ต้องซื้อนะคะ แต่บางสิ่งบางอย่างอันไหนที่เราทำเองไม่ได้เราก็ต้องซื้อนะคะ อันไหนที่เราทำเองได้เราก็ทำ อย่างพริก พวกผักสวนครัว พวกข่าตะไคร้ใบมะกรูด อะไรพวกนี้ ไหนที่ทำเองได้ทำเลยนะคะ ไม่ต้องรอแต่จะไปตลาด บางทีเราก็ไม่สะดวกที่จะไปตลาดสักเท่าไหร่ บางทีก็มีคนซื้อมาให้ ซื้อมาถวาย ถ้ามีอยู่ในวัดก็ กิน ที่มีอยู่ในวัด ตรงนี้นะคะไร่มันสำปะหลัง ก็ เวลาที่เขาปลูกมัน เวลาที่มันกำลังโตก็สวยนะคะ ตรงนี้ แต่เวลาที่มันโตท่วมหัวมันก็รกอยู่ นี่ได้แล้ว ถั่วกับพริกของแม่ชีทีนี้แม่ชีก็จะไปตำถั่วนะคะ ก่อนเที่ยง ตอนนี้10:30ต้นผงชูรสหรือว่าคะน้าชัยยานะคะ ผักแบบเนี้ยอยู่ในวัดมีเยอะมาก นู่นยาวสุดลูกหูลูกตาเลย ไม่ได้มีแค่นี้นะคะ ที่อื่นก็มีปลูกไว้ รู้สึกว่าจะมีทุกที่เลยนะคะ อยู่ในบริเวณวัด ที่เป็นต้นแบบนี้นะคะ ต้นผงชูรสเนี่ยค่ะ ก็เก็บไปบ่อยอยู่เหมือนกัน แก้วมังกรก็ปลูกนะคะ แต่ยังไม่โต ปลูกไว้เยอะอยู่เหมือนกัน หลาย รู้สึกว่าจะมีทุกเสาเลยแบบนี้ นี่คือมะกรูดนะคะ มะกรูดหลังวัด เยอะมากเลย ใส่รถเข็นมาเลยนะคะ แบบไม่รู้จะไปทำอะไรบ้างแล้วเนี่ย มันเยอะมาก ทำอะไรดีเนาะ กำลังคิด ท่านผู้ชมท่านใดคิดออกช่วยคอมเมนต์มานะคะ ว่าจะเอามะกรูดไปทำอะไรดี มันเยอะจริงๆ